Hello ท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง WOMKANEKI นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมผมตื่นมานะครับผมก็ลองเข้าเกม Minecraft มาดูนะครับปรากฏว่านะครับผมผมเห็นนี่นะครับตรงนี้เลยนะครับผม Minecraft นะครับมีเวอร์ชันใหม่นะครับผมซึ่งผมเพิ่งรู้นะครับผมเออกูไปอยู่ไหนมาวะก็นั่นแหละครับผมซึ่งเขาอาจจะรีวิวกันเต็ม YouTube แล้วนะครับผมส่วนผมก็เพิ่งมาเห็นนั่นเองนะครับผมอ่ะแล้ววันนี้ครับผมก็เป็นเรื่องงามยามดีนะครับผมผมก็จะมาสอนลง Optifine เลยละกันนะครับผมกับเวอร์ชัน Minecraft เวอร์ชันใหม่ตัวนี้นะครับและก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมส่วนคลิปวันนี้จะเป็นยังไงนั้นก็ไปชมกันเลยครับและก่อนที่จะไปดูนะครับผมก็จะพาทุกคนมาดูในเกมกันก่อนนะครับผมนี่ครับเป็น Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับผมอ่าก่อนอื่นนะครับผมก็จะเข้าสร้าง world มาให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับผมว่าตอนที่ยังไม่ได้ลง Optifine มันเป็นยังไงนะครับผมอ่ะโอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่เลยนะครับผมภาพก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับยังไม่สามารถปรับแต่งอะไรได้มากมายนะครับผมก็ยังไม่สามารถลง shader อะไรได้นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ครับผมก็ไปดูวิธีลงกันเลยครับโอเคครับส่วนวิธีลงนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับไปที่ Google นะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ค้นหาคำว่า Optifine นะครับที่จริงผมเคยสอนลงไปแล้วนะครับนี่ครับ Optifine นะครับส่วนคลิปนั้นนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูก็กดตัว i ด้านบนได้เลยนะครับผมนี่ครับก็มาที่ Optifine Download ตรงนี้นะครับนี่ครับมันก็จะมีเวอร์ชันแบบมากมายให้ท่านผู้ชมดาวน์โหลดเลยนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็น Minecraft เวอร์ชันนี้ครับ หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับก็กดไปตรงนี้นะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดอันข้างบนสุดเลยนะครับแล้วก็รอประมาณหกวินะครับผมรอให้มันแบบนับถอยหลังให้เสร็จนะครับโอเคครับก็กด skip ไปเลยนะครับก็กดคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับแล้วก็รอมันสักครู่ให้มันดาวน์โหลดสำเร็จนะครับก็กดคลิปไปนะครับหรือภาษาไทยก็กดเก็บไว้นั่นเองนะครับโอเคครับผมพอท่านผู้ชมโหลดเสร็จนะครับผมก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มาเลยนะครับเป็นไฟล์ Java นั่นเองนะครับผมก็กดคลิกไปติดตั้งเลยนะครับผมตรงนี้ไม่ต้องปรับแต่งอะไรมันนะครับผมให้มันไปเป็นอย่างนี้แหละนะครับกด install ไปนะครับแล้วก็นี่ครับมันก็จะขึ้นคำว่า Optifine ตรงนี้สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแค่นี้นะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมเข้าเกมได้เลยนะครับนี่ครับก่อนอื่นนะครับให้ท่านผู้ชมมาปรับที่ตรงนี้นะครับนี่ครับเป็น หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง Optifine ตรงนี้นะครับค่อยเล่นได้นะครับก็กด Play ไปเลยนะครับก็ไปดูกันในเกมกันเลยครับโอเคครับผมพอเข้าเกมเสร็จนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมมาที่ Option นะครับไปที่ Video Setting อ่าเห็นไหมครับท่านผู้ชมก็จะสังเกตว่ามันสามารถปรับอะไรได้มากมายมากขึ้นเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Animation นะครับหรือว่าอะไรต่างๆนะครับผมหรือ Quality ตรงนี้นะครับก็ปรับได้หมดเลยนะครับผมก็นี่ครับที่สำคัญนะครับ Shader ตัวนี้สามารถลงได้แล้วนะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะขอปิดไปก่อนนะครับ ส่วน shader ผมอาจจะทำคลิปสอนแยกตั้งหากนะครับ ถ้าใครอยากให้สอนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม นี่ครับก็กดไปที่ World ของเรานั่นเองนะครับผม โอเคผมก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ กดไปที่ Option เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ Shader นะครับ แล้วลองใส่ Shader ดูนะครับว่าจะได้ไหมนะครับ แล้วก็รอกันสักครู่นะครับ อ่าโอเคครับก็เห็นไหมครับว่ามันใส่สามารถใส่ shader ได้แล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับ Minecraft เวอร์ชันนี้นะครับ โอเคครับผมแล้วผมก็ลืมบอกท่านผู้ชมไปนะครับว่า มันจะมีบั๊กเล็กน้อยนะครับผมนี่ครับก็จะเป็นบั๊กเรือตรงนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชมจะสังเกตนะครับว่าพอวางเรือเห็นไหมครับ เรือมันจะออกเป็นจมๆน้ำนะครับ มันจะแบบ มันจะไม่แบบลอยน้ำเหมือนแต่ก่อนนะครับเห็นไหมครับที่แรกเนี่ยมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ มันจะจมลงไปนะครับผมถ้าใครไม่ซีเรียสก็ใช้ shader ตรงนี้ได้ตามสบายเลยนะครับผมก็บั๊กก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ผมว่าก็ไม่น่าจะใช่ปัญหาใหญ่อะไรนะครับผมก็แค่แบบ เรือจมเล็กน้อยเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามชมนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วขอบคุณที่รับชมนะครับผม
I see your pain. Tell me your problems, I'll chase them away.